สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสมุนไพรสีทองแห่งเอเชีย ที่อยู่คู่ครัวไทยมานานนับพันปี มันคือขมิ้นชัน หรือที่ฝรั่งเรียกกันว่า turmeric สมุนไพรเล็กๆ ที่หน้าตาธรรมดา แต่คุณสมบัติไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะมันถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรต้านการอักเสบ และเป็นยาธรรมชาติที่วงการแพทย์ทั่วโลกยอมรับ เราจะพาไปเจาะลึกกันตั้งแต่ ประวัติความเป็นมาของขมิ้นชัน สารสำคัญที่ชื่อว่าเคอร์คิวมิน กลไกการต้านอักเสบในร่างกาย ประโยชน์ต่ออวัยวะต่างๆ วิธีรับประทานให้ได้ผลสูงสุด รวมถึงข้อควรระวังที่หลายคนอาจยังไม่รู้ พร้อมแล้วไปเริ่มต้นการเดินทางของสมุนไพรสีทองนี้กันครับ หนึ่ง ขมิ้นชัน สมุนไพรเก่าแก่จากครัวไทยสู่โลกสมัยใหม่ ขมิ้นชันมีประวัติยาวนานกว่า สี่พัน ปี พบหลักฐานการใช้ครั้งแรกในอินเดียและภูมิภาคเอเชียใต้ ซึ่งถูกใช้ทั้งในด้านอาหาร ยา และพิธีกรรมทางศาสนา ในประเทศไทยเอง เราคุ้นเคยกับขมิ้นมานาน ไม่ว่าจะในเมนูอาหาร เช่นแกงเหลือง แกงกะหรี่ ข้าวหมกไก่ หรือในยาไทย เช่น ยาหอม ยาขับลม ยาลดกรด คนโบราณเชื่อว่าขมิ้นช่วยปรับธาตุในร่างกาย บำรุงโลหิต ขับของเสีย และเสริมภูมิคุ้มกัน แต่ปัจจุบันงานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่าขมิ้นไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อเท่านั้น แต่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างชัดเจน สอง เคอร์คิวมิน หรือหัวใจสำคัญของขมิ้นชัน สารที่ทำให้ขมิ้นชันวิสีเหลืองทอง และเป็นพระเอกของเรื่องนี้ก็คือเคอร์คิวมิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก และมีคุณสมบัติเด่นที่สุดคือต้านการอักเสบ นักวิทยาศาสตร์พบว่าเคอร์คิวมินสามารถยับยั้งการสร้างสารไซโทไคน์ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย พูดง่ายๆก็คือเคอร์คิวมินเข้าไปปิดสวิตช์การอักเสบ โดยไม่ทำลายระบบภูมิคุ้มกัน ต่างจากยาแก้อักเสบทั่วไปที่อาจมีผลข้างเคียงกับกระเพาะอาหารหรือไต เคอร์คิวมินจึงถูกเรียกว่ายาต้านอักเสบจากธรรมชาติ สาม การอักเสบคืออะไร ก่อนจะเข้าใจว่าขมิ้นชันช่วยอย่างไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าการอักเสบคืออะไร จริงๆ แล้วการอักเสบก็คือกลไกธรรมชาติของร่างกายครับ เวลาเราเป็นแผล ติดเชื้อ หรือเจ็บป่วย ร่างกายจะส่งเม็ดเลือดขาวมาจัดการสิ่งแปลกปลอม เกิดอาการบวม แดง ร้อน หรือปวด นั่นแหละครับคืออักเสบแบบดี แต่ปัญหาคือถ้ามันอักเสบเรื้อรัง เช่นจากอาหารไม่ดี ความเครียด การนอนน้อย หรือสารพิษสะสมในร่างกาย มันจะกลายเป็นการอักเสบเงียบที่ไม่รู้ตัว และกลายเป็นต้นเหตุของโรคร้าย เช่น เบาหวาน หัวใจ ความดัน มะเร็ง หรือแม้แต่โรคซึมเศร้า นี่แหละครับที่ขมิ้นชันเข้ามามีบทบาทสำคัญ เพราะมันช่วยลดการอักเสบเรื้อรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ประโยชน์ของขมิ้นชันต่อร่างกาย หนึ่ง ปกป้องตับ ขมิ้นชันช่วยกระตุ้นเอนไซม์ในตับให้ทำงานดีขึ้น ขับสารพิษ และลดการอักเสบของตับ เหมาะกับคนที่ดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้ยาติดต่อกัน สอง บำรุงหัวใจและหลอดเลือด เคอร์คิวมินช่วยลดไขมันไม่ดี แอล ดี แอล เพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล และลดการอักเสบในหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดโอกาสเกิดลิ่มเลือด สาม ป้องกันโรคข้ออักเสบ ผู้ที่มีอาการข้อเสื่อม หรือรูมาตอยด์สามารถใช้ขมิ้นชันช่วยลดอาการบวมและปวดข้อได้ เพราะเคอร์คิวมินมีฤทธิ์เทียบเท่ายาแก้อักเสบบางชนิดเลยทีเดียว สี่ ปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร ขมิ้นช่วยกระตุ้นน้ำย่อย ลดอาการแน่นท้อง ท้องอืด และช่วยขับลม อีกทั้งยังช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร ห้า ช่วยต้านมะเร็ง งานวิจัยหลายฉบับชี้ว่าเคอร์คิวมินช่วยยับยั้งการเจริญของเซลล์มะเร็งบางชนิด โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ ตับ และเต้านม หก ชะลอความแก่ ด้วยฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ขมิ้นชันช่วยลดริ้วรอย และปกป้องเซลล์ผิวจากการทำลายของแสงแดดและมลพิษ ห้า วิธีรับประทานขมิ้นให้ได้ผลสูงสุด แม้ขมิ้นจะดีมาก แต่ร่างกายดูดซึมเคอร์คิวมินได้ยาก ดังนั้นเราจึงต้องรู้เคล็ดลับเพิ่มประสิทธิภาพ หนึ่ง ทานพร้อมไขมันดี เคอร์คิวมินละลายในไขมัน หากทานพร้อมน้ำมันมะลิกอก น้ำมันมะพร้าว หรืออาหารที่มีไขมันดี จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น สอง ทานร่วมกับพริกไทยดำ ในพริกไทยดำมีสารไปเปอริน ช่วยเพิ่มการดูดซึมเคอร์คิวมินได้ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สาม รูปแบบแคปซูลหรือผง ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันสกัด ที่ผ่านเทคโนโลยีทำให้ดูดซึมได้ดีกว่าขมิ้นสด ขนาดที่แนะนำสำหรับคนทั่วไปวันละ ห้าร้อย มิลลิกรัมของสารเคอร์คิวมิน หากเป็นโรคเรื้อรังควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้เสริม หก ข้อควรระวังในการใช้ขมิ้นชัน แม้ขมิ้นจะเป็นสมุนไพรปลอดภัย แต่ก็มีข้อควรระวังในบางกรณีครับ ห้ามใช้ในผู้ที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดี หรือท่อน้ำดีอุดตัน หญิงตั้งครรภ์หรือนมให้มาตา ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ ผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดเช่นวาฟาริน ควรระวัง เพราะอาจเสริมฤทธิ์กันได้ หากมีอาการแพ้ เช่น คลื่นไส้ ท้องเสีย ควรหยุดใช้ทันที เจ็ด ขมิ้นชันในชีวิตประจำวัน คุณสามารถใช้ขมิ้นในหลายรูปแบบ เช่น ผงขมิ้นในอาหาร แกงกะหรี่ไข่เจียว หรือข้าวหมกไก่ ชาขมิ้น ต้มขมิ้นสดกับน้ำ ใส่น้ำผึ้งเล็กน้อย ดื่มก่อนนอน ขมิ้นผสมน้ำผึ้ง ช่วยบำรุงผิวและขับของเสีย มาร์คขมิ้น ผสมโยเกิร์ตและน้ำผึ้ง ทาผิวช่วยให้เนียนใส แปด ขมิ้นชันกับงานวิจัยระดับโลก ปัจจุบันมีงานวิจัยมากกว่า หมื่น ฉบับเกี่ยวกับขมิ้น โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา อินเดีย และญี่ปุ่น องค์การอนามัยโลกและองค์การอาหารและยาของสหรัฐ จัดให้ขมิ้นชันอยู่ในกลุ่มปลอดภัยต่อการบริโภคในระยะยาว หลายบริษัทผลิตยาเริ่มนำเคอร์คิวมินไปใช้ในสูตรยา โดยเฉพาะกลุ่มโรคอักเสบเรื้อรัง และโรคมะเร็ง เก้า ฟื้นฟูสุขภาพจากภายในด้วยพลังสีทอง เมื่อเรานำขมิ้นชันมาผสมกับการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม เช่น กินอาหารดี นอนให้พอ ดื่มน้ำมาก และออกกำลังกาย ผลลัพธ์ก็ยิ่งชัดเจน เพราะขมิ้นไม่ใช่ยาวิเศษ แต่มันคือเพื่อนร่วมทางของสุขภาพดี สรุปท้ายคลิป ขมิ้นชันคือสมุนไพรที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง มันช่วยต้านการอักเสบ ฟื้นฟูตับ หัวใจ ระบบขับถ่าย และผิวพรรณ และยังช่วยป้องกันโรคร้ายในระยะยาว สุขภาพดีไม่ต้องพึ่งของแพง เพียงกลับมาดูแลตัวเองด้วยพลังจากธรรมชาติ อย่างขมิ้นชันนี่แหละครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องความคิดดี เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุขภาพดีๆ จากธรรมชาติครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม